ไม่ชอบเข้ากรงเลย เรียกแล้วก็ยังไม่มาหา เหมือนยังไม่รู้จักชื่อตัวเอง
ยังไม่มาหา
แล้วเราก็อยากฝึกให้น้องแบบขอมือได้
อา
หมอบได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ และยิ่งเวลาเอาออกไปข้างนอก
<laughs>
เวลาเดินสายจูงนี่เดินวนไปวนมาสลับสายพันกันมั่วซั่วไปหมดเลย
อืม นะครับ
นั่นแหละครับคือปัญหาที่อยากให้โค้ชเชาช่วยมันเยอะมาก
<laughs>
อันนั้นก็แนะนำอยู่แล้วครับผม
ก็คือถ้าลองเองแล้วไม่ work นะคะ โค้ชเชา work ค่ะ
<laughs>
น้องเขาก็เป็นไวมากเลยนะครับผม
วันเดียว
ใช่ แป๊บเดียวเลย
ก็ใครที่ยังลังเลอยู่นะคะว่าแบบว่าน้องหมาที่บ้านซนหาปัญหาทางออกไม่ได้แนะนำเลยค่ะโค้ชเชาแก้ได้ทุกปัญหาแน่
เฮ้ย โอเคโอ้โฮ
เป็นกันเองครับ
ค่ะ
เหมือนมานั่งคุยกัน
ครับ ในคลิปนี้นะครับ โค้ชเชามาฝึกน้องนิกกี้นะครับ อยู่กับคุณแจ็คแล้วก็คุณเพนนะครับ วันนี้น้องนิกกี้เนี่ยเป็นหมาเด็กอยู่ โค้ชเชาก็มาช่วยดูช่วยปรับนะครับ ตั้งแต่ฝึกเข้ากรง เอาฝึกเรียกมาหา แล้วก็ฝึกหลายๆอย่างในการใช้ชีวิต เดี๋ยวให้เล่าก่อนดีกว่าว่า เออ ก่อนที่จะให้โค้ชเชามาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงต้องให้โค้ชเชามาช่วยในวันนี้
ก่อนฝึกนะครับน้องก็ไม่ยอมเข้าบ้านเลย ไม่ชอบเข้ากรงเลย เรียกแล้วก็ยังไม่มาหา เหมือนยังไม่รู้จักชื่อตัวเอง
ยังไม่มาหา
แล้วเราก็อยากฝึกให้น้องแบบขอมือได้
อา
หมอบได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ และยิ่งเวลาเอาออกไปข้างนอก
<laughs>
เวลาเดินสายจูงนี่เดินวนไปวนมาสลับสายพันกันมั่วซั่วไปหมดเลย
อืม นะฮะ
นั่นแหละครับคือปัญหาที่อยากให้โค้ชเชาช่วยมันเยอะมาก
<laughs> โอเค แล้ววันนี้ฝึกแล้วเป็นไงบ้าง เอาทีละอย่าง เอาเรียกมาหาก่อนเป็นไงบ้าง
การเรียกมาหาเนี่ยเห็นผลได้ชัดเลยนะผมว่า
อา
เขาเหมือนเริ่มรู้ชื่อตัวเองแล้ว แล้วมานี่ เนี่ยครับเขาก็เดินมาเลย
จ้ะ
<chuckles>
<chuckles> เออเก่งขึ้นเยอะเลย
คือเขาเริ่มรู้สึกว่าไว ใช่
เรียกมาหาเนี่ยเก่ง น้องเก่งขึ้นเยอะเลย น้องพัฒนาการเร็วมากนะครับ แล้วก็ต้องชื่นชมคุณแจ็คแล้วก็คุณเพนด้วย ที่วันนี้ตั้งใจฝึก ปรบมือให้ทั้งสองคน
ใช่ครับ
<chuckles> เรื่องความสามารถบ้าง
อา ตอนนี้ก็ขอมือได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไวมาก
นี่เป็นไง
ไม่คิด เพราะปกติเราฝึกเองเราก็ฝึกไม่ได้
ครับ
ดูในยูทูบ ดูอะไรเราก็ฝึกไม่ได้เท่านี้ พอโค้ชเชามาแป๊บเดียว น้องเขาก็เป็นไวมากเลยนะครับผม
<laughs> วันเดียว
ใช่ แป๊บเดียวเลยไม่ถึงการหมอบด้วย
เยี่ยมมาก หมอบได้เลยวันนี้
ใช่เพราะปกติเราไม่เคยสั่งให้น้องหมอบเลย
อืม
ซึ่งวันนี้น้องหมอบง่ายมาก
โอ้โฮ สุดยอดเลย อ่ะ เดี๋ยวคุณเพชรมั่งดีกว่านะครับ มีฝึกเดินสายจูงด้วย เป็นไงครับวันนี้เดินสายจูง
ค่ะ อย่างวันนี้ที่ได้ trick โค้ชนะคะ ก็คือเหมือนน้องจะสามารถเราให้คำสั่งน้องได้
อืม
เราสามารถ control น้องได้มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะเป็น trick ในการ
อืม
control น้อง เพราะปกติอย่างเงี้ยน้องจะไม่สามารถ control ได้ อยากเดินไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โค้ชก็จะให้ trick ในการ control น้อง
วันนี้เป็นไงครับ happy ไหม
happy ค่ะ เหมือนเหมือนเราได้ฝึกเอง เหมือนโค้ชไม่ได้มาฝึกให้เรา พอโค้ชกลับไปเราก็ยังทำได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะเป็น
นะฮะ
trick อย่างนี้มากกว่าที่แบบว่าเออมันมันจะมีจุดเล็กๆที่เราดู YouTube ไม่ได้อ่ะเออใช่แบบว่ามันมันเราเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อ
<laughs>
step มันเป็นแบบนี้
นะครับ
ที่น้องทำเพราะแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเป็น trick เราโค้ชกลับไปเราก็เราก็ทำได้ค่ะ
อืม นะฮะ ก็คือเนี่ยโค้ชเชาเวลาไปสอนเนี่ย โค้ชเชาจะเน้นให้นักเรียนเนี่ยทำด้วยตัวเอง บอกได้เลยว่าให้ทำด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าตอนโค้ชเชาไม่อยู่เนี่ยจะได้ทำกันได้
ใช่
นะครับ ทีนี้น้องหมาของเราก็จะเป็นน้องหมาที่น่ารักแล้วนะครับ มีอะไรอยากจะบอกคนดูหน่อยไหม
ก็ใครที่ยังลังเลอยู่นะคะว่าแบบว่าน้องหมาที่บ้านซนหาปัญหาทางออกไม่ได้แนะนำเลยค่ะโค้ชเชาแก้ได้ทุกปัญหาแน่
เฮ้ย โอเคโอ้โห
เป็นกันเองครับ
ค่ะ
เหมือนมานั่งคุยกัน เราช่วยกันแก้ปัญหา
เหมือนเหมือนเป็นพี่น้องอะไม่เหมือนเป็นโค้ชเฮ้ย
ใช่อย่างน้อยเรามีความเป็นเอง เราไม่เกร็ง
อืม
นะครับ
สบาย ๆ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณโค้ชเชามากจริง
ได้
ๆ ที่มาสอน ถ้าไม่ได้โค้ชเชาวันนี้ก็แย่เหมือนกัน
<laughs> โอ อเค
ปัญหาเยอะมาก
happy มาก ๆ เลยอ่ะถ้าถ้ามีเพื่อน ๆ ที่แบบมีปัญหาคล้าย ๆ กับเราเนี่ย อยากแนะนำไหม แนะนำให้โค้ชเชามาสอนไหม
อันนั้นก็แนะนำอยู่แล้วครับผม
ก็คือถ้าลองเองแล้วไม่ work นะคะ โค้ชเชา work ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านผู้นิกกี้ผู้น่ารักนะครับ
<chuckles>
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณ
ก็
ขอบคุณค่ะ
มากนะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฝึกแบบน้องนิกกี้นะครับ แบบคุณแจ็คนะครับ คุณเพนนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ที่เพจฝึกหมาสะอาดง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชานะครับ โค้ชเชาไปสอนที่บ้านเลยนะ ถึงที่บ้านเลยนะ แล้วก็ได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้หนังสือก็มีนะครับ เป็นวิดีโอ book นะครับ คอร์สเรียนออนไลน์ก็มีแล้วนะครับ จะเป็นคอร์สแก้เห่า ถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ับ
มากครั
ะ
บ
น่ารัก <laughs>